สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ กันต่อ เหลืออีกสัก2คลิปใช่ปะเดี๋ยวดูอาจารย์จะได้ถึงไหน <laughs> มารอกันอยู่ใช่ไหมไฟจ๋าไฟมากันที่ธาตุไฟเป็นธาตุที่3นะจ๊ะ ไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณใน 16-31 สิงหานี้นะจ๊ะว่าความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะไปในทิศทางใด เป็นการดูดวงแบบตะวันตกเป็นการดูดวงทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะไปเปิดดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่อยู่ในราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกเม้นต์ในชุมชนเมื่อกี้อาจารย์ไปลงรูปไว้ สวยด้วยแอปบอกจริงๆแอปจริงๆ1แอปแสง2แสงไฟแสงไฟทำให้อาจารย์มีออร่ามาก <laughs> คนเราก็ต้องเฟกกันบ้างแล้วนิดนึงไม่ว่าใครจะบ้าที่ไหนถ่ายรูปตัวเองดูขี้เหร่บ้าหรือเปล่า <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆเม้นต์แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำชมเชยซึ่งอาจารย์อ้วนขึ้นจริงๆอ้วนขึ้นเขาบอกว่าจะได้กินดีอยู่ดีกินดีอยู่ดีนอนหลับสบายใจเฉิบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ้วนขึ้นนิดหน่อยนิดนึงแต่อาจารย์เป็นคนอ้วนง่ายจริงๆประมาณนั้นมันก็เลยดูแบบตันๆเต็มๆ <laughs> มาไฟเมษสิงห์ธนู 16-31 เนะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดดูเพราะไม่มีอะไรดูโดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิงดูเพราะความคิดถึงซึ่งกันและกันโอเคป่ะคิดถึงทุกคน เวลาเปิดไพ่ว้าว Wheel of Fortune เวลาเปิดไพ่มาแล้วแล้วก็เวลาขึ้นคลิปแล้วมันจะมีเม้นต์เข้ามาเยอะๆรัวๆอาจารย์ชอบนะและอาจารย์ก็อ่านทุกเม้นต์ด้วยเป็นคนแบบ เห็นเม้นต์แล้วมันชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบถ้าวันไหนเม้นต์ไม่มีแล้วมันรู้สึกระเหี่ยใจอารมณ์ประมาณนั้นอาจารย์วางไพ่คุณก่อนนะวางไพ่ให้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง อ๋อหอ9ถ้วย7ถ้วยเลยนะไฟขยี้ไฟกันไหม <laughs> ก็นี่แหละประเด็นมีคนมาแซวอาจารย์ว่าใช่ธาตุดินไหมอาจารย์เกิดอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์เกิดอยู่3ธาตุทั้งไทยทั้งตะวันตกทั้งดูดวงโดยไอ้นี่อยู่3ธาตุเพราะฉะนั้นอาจารย์อยู่3ธาตุอย่าได้สงสัยอาจารย์ไม่มีประเด็นกับไฟไม่มีกับใครทั้งนั้น มาไฟ ก็มันเห็นไพ่ออกมาแบบนี้จริงๆนะทุกครั้งที่เปิดไพ่ของไฟมาก็จะมีอะไรเป็นประเด็นให้ต้องขยี้ถามว่าทำไมต้องขยี้ไฟก็ดูไพ่ดิ9ถ้วย7ถ้วย The High Priestess อารมณ์ประมาณแบบ สดสรวยมาก <laughs> อิจฉาไพ่ใบแรกเป็น Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ของ Wheel of Fortune มันไพ่ของจักรวาลซึ่งชีวิตมีขึ้นมีลงไปตามพรหมลิขิตชีวิตคุณก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวมีรักเดี๋ยวเลิกรักเดี๋ยวมีหลงเดี๋ยวเลิกหลงเดี๋ยวมีคนเข้ามาคุณจะมีอะไรตื่นเต้นกับชีวิตอยู่ตลอดเวลาเพราะจะมีคนเข้าหาคุณเยอะมากอ่ะเนื้อออกไหม7ถ้วย9ถ้วยเนี่ยแบบ โอ้โหชีวิตตื่นเต้น ชีวิตไม่ต้องการตื่นสายต้องการความตื่นเต้นแหละอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ของ Wheel of Fortune เป็นไพ่แห่งจักรวาลที่เราไม่สามารถควบคุมหรือ control ได้อะไรก็ตามที่มันมาเจอเราได้เจอได้สัมผัสได้พบได้เจอนั้นเป็นไพ่ของกรรมลิขิตพรหมลิขิตชีวิตลิขิตคุณอาจจะได้เจอกับใครมีรักเหรอจ๊ะ Two of Cups ด้วยอดีตที่ผ่านมามีรักเหรอมีรักครั้งใหม่เหรอจ๊ะไฟ <laughs> แล้วเป็นไงล่ะดีหรือเปล่า <laughs> อะไรวะเนี่ยดูเหมือนสมน้ำหน้ายังไงอย่างนั้น คือ Two of Cups อะเป็นความรักที่ดีคุณรักเขาเขารักคุณแต่รักของเรานั้น7ถ้วย9ถ้วย7ถ้วยคุณยังไม่ได้เลือกเขานี่นาคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่ถูกอกถูกใจ อาจจะเป็นคนที่ดีสำหรับคุณในการเริ่มต้นใหม่ก็จริงแต่ก็คงยังมีอะไรที่มันยังไม่สามารถเป็นไปได้3ดาบมันคืออะไรคุณมีคนอยู่คุณอยู่แล้วไหมคุณมีสิ่งดีๆในชีวิตอยู่แล้วใช่ปะไปหาสิ่งดีๆข้างไหนอีกเพราะว่ามีคนเข้ามาให้เยอะช้อย7ถ้วยคือช้อย9ถ้วยคือทางเลือก หลักซ้อน รักที่เป็นความลับหรือเปล่าไฟ ซ่อนอะไรไว้จ้ะ <laughs> อดีตที่ผ่านมานะก็มีความเจ็บช้ำน้ำใจกับใครสักคนหรือว่าความรักที่มีความเจ็บปวดความรักที่มันมีความรู้สึกว่าเราก็ไม่สามารถเลือกเขาได้และเขาก็เลือกเราไม่ได้หรือเปล่าคุณมีอะไรที่เป็นปมประเด็นสำหรับความรักครั้งนี้หรือคุณมีทางเลือกเยอะมีช้อยเยอะมีคนเข้าหาเยอะ หรือเปล่าคุณเกิดความรู้สึกไม่มีความขัดแย้งกันเหมือนรักมันดีแต่ว่า มันไปกันยากหรือเปล่า รักกันเดแต่มันไปไม่ได้หรือเปล่า คุณเป็นคนใช้สมองมากกว่าใช้ใจไฟเวลาคุณจะใช้ความรู้สึกคุณจะคิดไต่ตองทบทวนคุณจะมีทั้งเหตุและผลคุณจะมีความกลัวคุณจะมีความคิดของคุณคุณเป็นคนที่อย่างที่บอกอยู่เฉยๆคนก็เข้ามา เลือกไม่หวัดไม่ไหวอ่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีคนที่ชอบชอบแล้วชอบอีกชอบแล้วชอบอีกก็เป็นไปได้ ความรักของคุณนั้น คุณอาจจะอยู่ในอาการของคนที่มีเสน่ห์มีเซ็กที่ดึงดูด มีอารมณ์ที่ดึงดูดทางเพศ หรือมีอารมณ์ที่ดึงดูดทางเรื่องของคนเห็นอะบางคนหน้าตาดี บางคนหน้าตาไม่ดีแต่เสน่ห์แรงแรงอารมณ์นั้น เพราะฉะนั้นคุณจะมีเรื่องปวดหัวอยู่ล่ำไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเลือกนะ ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาจะจริงใจไหม ไม่รู้ว่าถ้าเราเลือกเราเดินไปมันจะเป็นปัญหา เป็นอุปสรรค รับเราได้ในสิ่งที่เราเป็นไหม มันเป็นคนที่ใช่สำหรับเราไหม นั่นคือสิ่งที่คุณต้องคิด เจ็ดถ้วยอ่ะ อย่าวาดฝันวิมานในอากาศมากเกินไปนะคะ รักที่คุณคิดว่ามันดีอ่ะ แน่ใจหรือยังว่ามันดีเจ็ดถ้วยของคุณน่ะเลือกได้ดี ในถ้วยของคุณทั้ง7ถ้วยนั้น ทั้ง7ถ้วย ทั้ง9ถ้วยนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป ใช้จิต วิญญาณ ใช้สมอง ใช้เซนส์ที่มี ใช้ทุกอย่างที่มี ลองตรองดีๆก่อน ว่าอะไรคือถ้วยที่เป็นถ้วยจริงๆ อะไรที่เป็นมูลค่า จริงๆสำหรับคุณ ระวังจะแบบว่าเลือกมากมักได้แล่ด้วยนะ นะจ๊ะ มีใครบางคนที่มีบทบาทอิทธิพลต่อจิตใจของคุณอยู่ข้างๆคุณเลย อาจจะเป็น The Empress ของคุณก็ได้ หรือเขาคนนี้ หรือตัวคุณเองมี The Empress อยู่แล้ว มีคนที่พร้อมสับสมบูรณ์อยู่แล้ว แต่คุณก็ยังไปคุยกับคนนู้นคนนั้นคนนี้ คืออาจจะจิตใจอ่ะ จิตใจคุณอาจจะหวั่นไหวกับใครไปทั่ว ใครเข้ามาก็แบบพราว รู้สึกพราว รู้สึกยินดี รู้สึกมีมิตรไมตรี เป็นคนรักษามารยาท <laughs> ใครเข้ามาคุยหมด ใครเข้ามาก็ลองคุยไปเพื่อมารยาทก็ได้นะจ๊ะ ไปส่องใครเขาอยู่ คุณมี passion มีแรงปรารถนากับใครบางคนที่เป็น7ถ้วยของคุณ9ถ้วยของคุณ แต่คุณมีความลับ คุณยังไม่ได้เลือกถ้วยใบไหนเลย ถ้วยที่คุณมีนั้น คุณก็คุย ถ้วยที่คุณมีนั้นยังเป็นความรู้สึกของคุณ จริงๆ คุณรู้แหละ จริงๆ ไพ่ของ King of Swords เนี่ย คุณอะมีเซนส์ มีสัมผัสได้ว่าใครเข้ามาเพื่ออะไร บางคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ต่อคุณหรือเปล่า บางคนเข้ามาเพื่อต้องการอะไรกับคุณ คุณรู้ รู้ทุกอย่าง รู้หมดแต่อดจิตใจหวั่นไหวไม่ได้ ค่อยมีคนที่ทำให้คุณจิตใจหวั่นไหว ชอบมีคนมาทำให้คุณมีความหวัง แล้วคุณก็มีความหวังจริงๆด้วยนะ อารมณ์นั้นเลย ไพ่ของ Wheel of Fortune มีใครบางคนที่ห่างหายมาก่อนกลับมาการกลับมาของใครคนหนึ่งที่เป็นอดีตรักของคุณ มีคนเก่ากลับมา มีคนใหม่เข้ามา นั่นแหละสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไง คุณจะเลือกอะไร แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม แล้วฉันไม่เลือกใครได้หรือเปล่า <laughs> อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนป่ะ อารมณ์นั้นป่ะ อ่ะ ช่วงนี้นะการทำงานของคุณประสบความสำเร็จดีแต่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นความเห็นไม่ลงรอยกันในองค์ประชุมหรือมีความขัดแย้งกับเจ้านายลูกน้อง ก็ได้ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจใช้ทั้งพระเดชพระคุณในการบริหารจัดการคนด้วยนะคะ โอเคไหม7ถ้วย The Wheel of Fortune 3 ดาบมันมีใครสักคนที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ทำให้ใจเรารู้สึกปั่นป่วนทำให้ใจเรารู้สึกเจ็บ มีคนสักคนที่คุณรักเขาเป็นความรักในความลับแต่ความรักนี้ คุณเองนะอีโก้จัดเต็มอาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายหรือคุณเองมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไว้เยอะ นั่นแหละสิ่งที่คุณควรต้องระวังความลับไม่มีในโลกค่ะ ขอดู The Wheel of Fortune คุณหน่อยไฟ Wheel of Fortune คุณคืออะไร ใครบางคนเดินจากคุณไปและคุณเทเข้ามา Six of Cup Six of Cup เพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยใครบางคนทำให้คุณคำนึงถึงคิดถึง อาจจะเป็นคนเก่าๆคนที่เคยเรียนด้วยกันมาคนที่เคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาคนที่มีความผูกพันกันคุณลองทบทวนความสัมพันธ์นี้คนนี้เดินจากคุณไปแล้วล่ะแต่คุณยังรู้สึกถึงเขายังคิดถึงยังห่วงหาอาทรยังมีเขาในหัวใจ ใครบางคนขี้หึงขี้หวงในนี้ด้วยนะห่วงมากหึงมากอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไร ช่วงนี้อยากได้รักที่มีความมั่นคงได้ยางได้ยางรักที่มีความมั่นคงมองถึงการแต่งงานมองถึงเป็นเพื่อนกันเป็นคนรักกันมองถึงความเข้าอกเข้าใจกันอยากได้ใครสักคนที่เข้าอกเข้าใจอยากได้ใครสักคนที่เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนที่เข้ากับคุณได้ในทุกๆสิ่งอย่างเป็นคนที่ไปกับคุณแบบมีความมั่นคงไปกันแบบยาวๆไป <laughs> ได้ยังได้ยังได้ยัง10ดาบ ใครบางคนที่อดีตที่ผ่านมาทำให้คุณเจ็บค่ะคนที่คุณเคยจะ ลงปักหลักลงรากปักฐานกันนั้นน่ะมีใครบางคนที่เขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณต้องเจ็บหรือคุณทำให้เขาต้องเจ็บนอนจมกองเลือด10ดาบอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าใครทำใครไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกันถ้าคุณมีความสัมพันธ์ซ้อนๆหรือมีรักซ้อนๆหลายๆคนนี่แหละแต่คุณก็จะมีใครสักคนที่อยู่ในใจที่คุณมีความรักให้มันคือ number one ประมาณนั้น ไปดูกัน เขาเป็นยังไงชีวิตเขา ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่เปียบเลยนะไฟนะ เปียบเลยนะ ขอดูซิว่าเขาคนนั้นของคุณคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณรัก เขาเป็นยังไงคะ Page of Wands เด็กเหรอเขาเด็กกว่าคุณเหรอเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่านะจ๊ะ The World จบกันไปแล้วเหรอจ๊ะ จบกันไปแล้ว เด็กคนนี้คุณกับเขาได้จบลงไปแล้ว The Empress ว้าวว้าว คุณจบกับ The Empress เลยเหรอโอ้ยใจยังคิดถึงกันอยู่ใจยังคงรักกันอยู่นะ ใจยังคงปรารถนาใครบางคนมีครอบครัวแล้วหรือเขาเคยเป็นครอบครัวกันคุณมาก่อนหรือครอบครัวคุณรู้จักกันหรือมาจากการนำพาของครอบครัว พี่น้องญาติพี่น้องรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นความรักสมัยเด็กนะสมัยเก่าสมัยแก่เลย คนนี้เป็น The Empress เลยนะเป็นแม่ของลูกใครสักคนเป็นพ่อไม้ก็ได้แม่ไม้ก็ได้ ความพร้อมมีสมบูรณ์มากเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีจิตใจดีรักคุณ แต่รักเรานั้น ไม่เท่ากันค่ะเป็นคนเก่งงานมีคุณสมบัติครบถ้วนเลย นะจ๊ะ The Emperor ว้าว The Empress ไพ่คู่เลยอ่ะว้าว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  คุณกับเขาเป็นคู่กันนะ The Empress กับ The Emperor เนี่ยเป็นไพ่คู่นั่นแหละคุณเสียใจคนคนนี้หรือเปล่าหรือคุณทำอะไรเขาเสียใจคุณเทเขาเหรอหรือเขาเทคุณหรือคุณทำอะไรเขาเสียใจตอบใต้เมนด้วย เขายังรอคุณอยู่นะ เขายังรอคอยอยู่นะเขายังคิดถึงคุณอยู่นะเขายังปรารถนาที่จะมีคุณอยู่ในใจนะแต่เขาอาจจะเอาไว้ในใจก็ได้นะ เด็กกว่าคนที่เด็กกว่าค่ะ หรือคุณอาจจะมีเด็กมาหยิบยื่นไมตรีอีกแล้วก็ได้ไฟ คนที่เป็นเพื่อนกับคุณค่ะเคยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเขารักคุณเจอกันเพราะโชคเจอกันเพราะความบังเอิญแต่เขาไปแล้วเด้บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซยกเลิกเพื่อนกันไปแล้วอะ บางคนพังกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลย พังแบบพังปินาศเลยนะไม่ใช่ปังปุริเย่นะปังปินาศเลยนะ The Tower ถูกถล่มทลายไปแล้วเขาเดินจากคุณไปแล้วค่ะถ้าความรักยังมีอยู่นะแปลกนะทำไมเขาเดินจากไปแล้วความรักยังมีอยู่อ่ะต้องถามตัวคุณเองแล้วล่ะว่าสิ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นคุณทำอะไรให้มันเกิด The Tower นี้ขึ้นมามันคงมีบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เป็นเอฟเฟกต์เกิด Tower ขึ้นมาเขาอาจจะไปแอบส่องไปแอบเห็นว่าคุณทำอะไรลับหลังคุณมีคนอื่นคุยหรือคุณคุยกับใครมากมายเลยทำให้เขาไม่อยากจะคบกับคุณอีกแล้วเขาไม่อยากแม้แต่จะเป็นเพื่อนกับคุณอีกแล้วไฟ <laughs> อ่ะ มาดูกันในเดือนนี้ 16 ถึง 31 นี้ค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดกับคนอื่นกับคนไกลกับคนไหนก็ไม่รู้ดูไพ่ก่อนพลังงานของไพ่จะชี้ไปในทิศทางไหนคะ พลังงานของไพ่จะชี้ไปในทิศทางไหน อยากพูดคุยกับใครอ่ะคุณกำลังวางแผนอะไรไว้ในใจไฟมีการวางแผนไว้นะ ว่าการวางแผนที่จะไปหาใครสักคน รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมรักทางไกลรักที่มีความแตกต่างรักที่เป็นเคยเป็นกัลยาณมิตรหรือรักที่คุณอาจจะมีคนของคุณหรือเขามีคนของเขามีคนมีบุคคลที่3มันทำให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไม่ได้มันมีคนมากกว่า3คนขึ้นไปอารมณ์นั้น คุณอยากจะมีเขาไว้เหรอ มันจะเป็นอย่างไรเนาะ เครียดเนาะทำไมเครียดนอนไม่หลับเหรอ มีความคิดความเครียดมีความจิตตก มีเรื่องบางเรื่องทำให้คุณเครียดมากกับความรักที่มันเป็น third ไหม third party ช่วงนี้ไป hang out ไปปาร์ตี้บ่อยไหมจ๊ะอาจจะไปรื่นเริงสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานใช้เวลาร่วมกัน เครียดเนาะนอนไม่ค่อยหลับมีความคิดมาก โอเคโฟกัสกับครอบครัวค่ะคุณอาจจะเป็นคนมีครอบครัวแล้วมีลูก2คนก็ได้ในบางคนนะคะหรือคุณเป็นคนรักครอบครัวหรือคุณเป็นคน คนนั้นกับคุณเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนครอบครัวรู้จักกัน คุณเครียดกับครอบครัวเหรอทำไมล่ะทำไมถึงเครียดกับครอบครัวล่ะ คุณมีปัญหาอะไรกับครอบครัวเหรอครอบครัวคุณจับได้ว่าคุณมีบุคคลที่3เหรอ Two of Cups คุณรักใคร Two of Cups คุณรักใครไฟคุณรักใครตอบมาซะเดๆ Two of Cups นี่กับใครเนี่ย Six of Cups คนเก่าๆค่ะ มีคนเก่าๆที่คุณคิดถึงอยู่เป็นเพื่อนเก่าเป็นเด็กกว่าเพื่อนเก่าสมัยเรียนสมัยประถมมัธยมมหาลัยเป็นแฟนเก่าเป็นคนเก่าๆคุณคิดถึงเขาคุณยังรู้ว่าเขารักคุณและคุณก็รักเขาแต่ทำไมคุณไม่เลือกเขาล่ะทำไมคุณไม่เลือกเขา <laughs> มันมีเหตุผลของคุณนั่นแหละ คุณอยากให้เขากลับมาใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆของคุณบางคนกลับมาแล้วค่ะแต่บางคนรอคอยการกลับมาของเขาอยู่ในเดือนนี้คุณก็ยังคิดถึงและเฝ้ารอคอยเขากลับมาโอเคไหมจ๊ะหรือคุณกำลังวางแผนถึงการจะไปทักเขาหรือให้เขากลับมาในนี้ก็ไม่รู้ อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะไฟ คนที่คุณรักนะตอนนี้ชั่วโมงนี้เดี๋ยวนี้เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรัก คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขารออยู่เด้อเขารออยู่ แต่การรอของเขานั้น ใจเขาน่ะคงรอคอยกับคุณแต่การรอคอย อันนี้อาจารย์ต่อคลิปนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้คลิปของคนธาตุไฟหลุดไป3คลิปเพราะว่าเขาบอกว่าพื้นที่จัดเก็บมันเต็มที่เครื่องอาจารย์อาจารย์ก็เลยต้องลบคลิปที่มีออกไปก่อนเพราะฉะนั้นเรามาอ่านต่อกันเพราะว่าอาจารย์อ่านไปจนถึง สุดท้ายแล้ว <laughs> นะจ๊ะโอเคไหม มาถามถึงเขาคิดยังไงกับคุณ นะคะไม่ใช่เขาจะ take action ในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะอาจารย์อ่านไปเยอะแล้วล่ะถามว่าจะ take action ไหมการ take action ของเขาเหรอ เขาค่อนข้างคิดมากเขาค่อนข้างคิดมากแล้วค่อนข้างจะน้อยอกน้อยใจในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานี้คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงขี้หวงเหมือนกันนะ แล้วก็เขาอาจจะมองว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ย ตัวเองเขาก็มีดีเหมือนกันเขาก็มีคนมาจีบเยอะแยะแล้วก็มีอีโก้หรือเขาคิดว่าคุณเองก็คงมีคนเยอะแยะที่เข้ามาจีบเหมือนกันอารมณ์นั้นเขาก็เลยอาจจะมีความรู้สึกว่ากลับมารักตัวเองคงเป็นสิ่งสำคัญรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวเป็นคนครอบครัวกันมาก่อนหรือว่าครอบครัวรู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยก็ได้ เขาวางแผนอะไรไว้ เขาคิดวางแผนถึงการอยู่คนเดียวให้ได้โดยที่ไม่มีคุณอารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะอารมณ์ประมาณเหมือน คือต้องการจากไปให้ได้ พยายามที่จะจากไปให้ได้มากกว่า take action ไหมอะไม่น่าจะ take ค่ะน่าจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วล่ะ กลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น ใช่บางคนตัดรอนกันไปเรียบร้อยบางคนบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะบางคนตัดสัมพันธ์กันออกไปเลยบางคนยกเลิกเพื่อนกันออกไปเลยก็มีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคุณอาจจะได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเช่นเขาโพสต์บนไทม์ไลน์เขาโพสต์ Facebook ถ้าคุณยังส่องและคุณยังเห็นได้คุณจะเห็นว่าเขาอาจจะ อยู่ได้ด้วยตัวเขาเองแล้วนะจ๊ะไฟขออนุญาตอาจารย์ดื่มน้ำนิดนึง ความในใจของเขาไปดูความในใจของเขาที่มีต่อคุณ ที่เขาเงียบๆที่เขาเฉยๆหรือเขาเดินจากไปใครเดินจากใครไปไม่รู้เนาะมาดูกันว่า ความในใจของเขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณถ้าบอกได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ The Fool ค่ะการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นการเดินทางการเริ่มต้นชีวิตอะไรใหม่ๆกับชีวิตสิ่งที่เป็นอิสระเขาอยากเป็นอิสระจากความรู้สึกที่มีต่อคุณเช่นไม่ได้รักคุณแล้วเช่นออกไปจากความรู้สึกนี้ได้แล้วเช่นเกินการลืมคุณได้แล้วเขาอยากเป็นอิสระจากความรู้สึกเพราะความรู้สึกของเขาเขายังรักคุณอยู่เลยน่ะเขาเสียใจ ห้าถ้วยคือความเสียใจ เสียใจที่มองคุณผิดเสียใจที่คุณทำอะไรกับเขาแบบนั้นเสียใจที่คุณไม่เห็นค่าเสียใจที่คุณทำเฉยเมยใส่อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เขาเป็นคนเก่งนะเป็นคนค่อนข้างจะทำงานเก่งเป็น Queen of Wands เนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทางแล้วก็มีเซนส์ดีมีเสน่ห์กับผู้พบเห็น แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคนเนี้ย กักสี่เหรียญเขาไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงในใจให้คุณได้รับรู้แล้วล่ะเหมือนเขารู้สึกอะไรก็ตามเขาจะไม่พูดออกมาเขาจะไม่เวิ้นเว้อออกมาเขาจะเก็บมันไว้ แต่เขาก็ยังหึงคุณอยู่นะมีอารมณ์ของความหึงหวงเก็บกอดคุณไว้ในใจ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเหมือนเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับค่ะเป็นผู้ให้ให้ก่อนคุยก่อนทักก่อนเหมือนให้ทุกอย่างให้ใจให้การดูแลแต่ไม่ได้อะไรกลับคืนมารักเราไม่เท่ากันค่ะเขารู้สึกแบบนั้นเขารู้สึกว่าเขารักคุณมากแต่คุณไม่ได้รักเขาคุณไม่เคยทำอะไรเพื่อเขาเป็นการบ่งบอกว่าคุณรักเขาอะไรอย่างเงี้ยกลับไปรักตัวเองจริงๆด้วยเก้าถ้วยค่ะ กลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองกลับไปรักตัวเองกลับไปยืนหยัดเหมือนคนนี้มีศักดิ์ศรีมากเหมือนกันนะเหมือนเขาก็คิดว่าเขาก็หน้าตาดีไหมเขาก็โปรไฟล์ดีไหมเขาก็มีคนมาชอบเยอะแยะไหมทำไมเขาต้องคอยวิ่งตามคุณอยู่ทำไมเขาถึง ไม่รักตัวเขาเองทำไมเขารักคุณมากกว่าตัวเขาเองมันทุกข์อ่ะมันทุกข์อ่ะสิ่งที่เขาอยากบอกได้คือ เขาจะรักตัวเองเขาจะกลับไปรักตัวเอง เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีทางเลือกเยอะ คุณเป็นคนมีความลับเยอะและคุณเป็นเขาเองน่าจะอยู่ในหนึ่งในช้อยของคุณเขารู้เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ดีกว่าไม่เข้าไปอยู่ในสต็อกของคุณหรอกกลับมาปรับตัวเอง balance จิตใจ balance ตัวเองเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำใจกับความรักครั้งนี้ว่าคุณก็ไม่ได้รักเขา เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้รักเขาเนี่ยการที่เขาไม่อยู่ตรงนี้อยู่เพื่ออะไรไม่จำเป็นที่เขาต้องอยู่อีกแล้วเพราะคุณก็ไม่ได้เคยใส่ใจไม่ได้เคยสนใจไม่ได้เคยง้องอนไม่ได้เคยอธิบายไม่ได้เคยพูดอะไรกับเขาอารมณ์ประมาณนั้นคุณอาจจะดิวกับธนูค่ะ สองดาบ สิ่งที่เขาจะตัดสินใจ The Moon เขารู้ว่าความรักนี้มันเป็นความรักลับๆมันไม่มีวันเป็นจริงค่ะเขาหงุดหงิด เขาไม่สบายใจเขาไม่สบายกายเขารู้สึกเป็นทุกข์กับความรักความสัมพันธ์นี้มันเนิ่นนานและ มันก็ไม่เห็นแสงสว่างแห่งปลายอุโมงค์ เพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มตระหนักได้ว่าความรู้สึกเหล่านี้กับคุณเนี่ยมันคงไปกันได้ยากมันทำให้เขาต้องถอยออกมาเขาจำเป็นต้องถอยค่ะไม่ถอยก็ต้องถอยเพราะว่าอยู่แบบนี้มันไม่มีความสุขอีกแล้วโอเคไหมอ่ะ ไปดูคำแนะนำกัน ขอดูคำแนะนำหน่อย คำแนะนำ ไพ่จะแนะนำอะไรคุณในความรักความสัมพันธ์ The Devil คุณเองยังคิดถึงเขา เขาเองยังคิดถึงคุณ เป็นความรักที่เป็นซ้อน เป็นรักซ้อน แต่ไม่สามารถ พัฒนาไปได้รักกัน Two of Cups เป็นความรัก เป็นความรุ่มหลง เป็นวิบากกรรม แต่ต่างคนต่างนิ่งเฉยและมีอีโก้ใส่กันค่ะ มองไปถึงความสัมพันธ์ที่ต้องตระหนักแล้วว่าควรตัดกันออกไป คุณต้องตัดใจ เขาต้องตัดใจ ต่างคนต่างตัดใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ต่างคนต่างยังมีใจต่างหาก มันตัดใจ ตัดกาย ตัดความรู้สึกก็จริง ห่างกันไปออกไปทุกทีทุกทีแล้ว แต่ว่าในใจนั้นยังคงลืมกันไม่ได้ ไพ่แนะนำว่าอะไรรู้ไหม ไพ่แนะนำว่า รักนี้มันอาจจะไม่มีอยู่จริง รักนี้ถึงมีก็ไม่ได้มีความสุข ไม่มีก็ไม่ได้มีความสุข มันเป็นรักที่เป็นวิบากกรรม มันเป็นรักที่เราไม่สามารถพัฒนาไป กันได้ เป็นรักที่ปิดบังซ่อนเร้น เป็นความรักหรือเป็นความรุ่มหลงคุณรู้ เขาก็รู้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือตัดใจ คุณใช้สมองมากกว่าใช้ใจนำทางอยู่แล้วค่ะ ไฟ เพราะฉะนั้นคุณตระหนักถึงความรักความสัมพันธ์นี้ว่าคงจะต้องตัดใจนั่นแหละถึงจะถูก คงจะต้องตัดใจถึงจะมีความสุข ถึงแม้ใจลึกๆยังคิดถึง เขายังไม่ได้ห่างหายไปจากอารมณ์และความรู้สึกของคุณ เช่นเดียวกับที่คุณยังไม่ได้หายไปจากความรู้สึกของเขาเช่นเดียวกันนะจ๊ะ The Magician วันหนึ่งถ้าคุณกับเขายังมีบุญมีกรรมร่วมกันอยู่นั้น คุณกับเขาจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกแน่ เลิกกันกี่ครั้ง เลิกกันกี่หน แล้วไปจากกันได้ครั้งสุดท้ายไปจากกันนานเท่าไหร่ มันจะมีการวนกลับมาแน่ๆ คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นนักโหราศาสตร์นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ คนหน้าตาดีคนฉลาด ไพ่แนะนำว่า ถ้าคุณจะอยากได้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่อะน่าจะเล่นใหญ่กัน มีคนไม่ซื่อในความสัมพันธ์นี้ มีคนแอบทำอะไรลับหลัง คนไม่ซื่อกับความรักความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์นี้เป็นได้แค่ความรักที่ ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน คุณอาจจะไม่ซื่อกับเขา คุณอาจจะมีช้อยมีคนคุยเยอะ แล้วตอนจบกันเนี่ยอาจจะก่อนจากอาจจะมีการใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กัน พูดให้ใจกันต้องเจ็บ เพราะฉะนั้นรักนี้ ยาก ยากต่อการที่จะเดินไป นิ่งต่างคนต่างนิ่งอยู่ในทิศทางของตัวเอง คุณอยู่ใน safe zone ที่ปลอดภัย เขาก็อยู่ใน safe zone ที่ปลอดภัยของเขา โอเคไหมจ๊ะ ไฟ เมษสิงห์ธนู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มา @AFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ